สวัสดีครับ YANAKON Channel ครับ คลิปนี้ตามที่สัญญาไว้นะครับ ก็คือจะ ได้พูดถึงการสาธิตวิธีการเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังนะครับสำหรับการใช้สิทธิ์ภายใต้โครงการคนละครึ่งนะครับ ว่าถ้าท่านใดที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันก็ให้ ดำเนินการดาวน์โหลดแอปเป๋าตังนะครับ แล้วแล้วก็ให้ไปทำการสมัครลงทะเบียนในแอปเป๋าตังให้เรียบร้อย ถ้าใครไม่เคยมีแอปเป๋าตังมาก่อนก็ต้องมีการสแกนใบหน้านะครับ ถ้าใครเคยมีอยู่แล้วเคยใช้สิทธิ์ตั้งแต่ชิมช็อปใช้ หรือเราเที่ยวด้วยกันก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ โอเค เริ่มต้นนะครับ แล้วก็นี่ครับแอปเป๋าตังอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างสุดเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมา ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้ หลักๆนะครับการใช้งานนะครับ เราจะใช้งานในส่วนของ เมนูนี้เป็นหลักครับ ก็คือ G-wallet นะครับ นี่คือเมนูในแอปเป๋าตังที่ใช้ในการ ใช้สิทธิ์ในโครงการต่างๆของภาครัฐตั้งแต่สมัย สมัยก่อนที่ผ่านมาก็ชิมช็อปใช้นะครับ หรือเราเที่ยวด้วยกันก็จะใช้สิทธิ์ผ่านผ่านเมนูนี้หมดเลยนะครับ ทีนี้เราต้องเติมเงินก่อนนะครับ ทุกท่านที่จะใช้สิทธิ์นะครับคนละครึ่งนะครับ ต้องมีเงินของเราเองเติมเข้าไปนะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ กดที่ G-wallet กดหนึ่งครั้งก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นข้างบนจะเป็นชื่อเรานะครับ แล้วก็ยอดเงินคงเหลือ อันนี้ผมเคยใช้มาก่อนแล้วนะครับ มันก็เลยมี ยอดเงินค้างอยู่นะครับ วิธีเติมเงินนะครับ ก็ไปที่ กดที่นี่ครับ เติมเงินเข้า G-wallet กดหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะให้เลือกว่าเงินต้นทางของเรานะครับ ที่เป็นเงินของเราอยู่ที่ธนาคารไหนนะครับ ซึ่งวิธีการของแต่ละธนาคารก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ เวลาเรากดนะครับ สมมุติว่าผมมีธนาคารกรุงไทยนะครับ ก็กดที่กรุงไทยหนึ่งครั้ง ก็จะขึ้นมาด้านล่างให้เลือก สาม วิธีนะครับ ว่าเราจะเอาเงินจากกรุงไทยเข้ามาในแอปเป๋าตัง ด้วยช่องทางใดก็จะมีอันแรกก็คือผ่านแอปกรุงไทยนะครับ อันที่สองก็คือผ่าน คิว อาร์ พร้อมเพย์ และอันที่สามก็คือผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ วิธีที่สะดวกนะครับที่สุดก็จะพูดถึงเป็นอันดับแรกก็คือผ่านแอปกรุงไทยนะครับ ก็คือในมือถือผมนะครับมีแอปกรุงไทยอยู่แล้วนะครับ ก็จะสาธิตให้ดูนะครับ ว่าถ้าเรามีธนาคารกรุงไทยแล้วมีแอปกรุงไทยนะครับ จะเติมเงินยังไงนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ข้างบนนะครับเป็นรหัส G-Wallet ไอ ดี นะครับ สำหรับเติมเงินนะครับ วิธีเติมเงินเขาก็มีอธิบายเป็นขั้นตอน สี่ ขั้นตอนอย่างชัดเจนนะครับ ให้เรากดคัดลอกรหัสนี้นะครับ กดคัดลอกหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องก็จะจำรหัสนี้รหัส G-Wallet นี้ไว้นะครับ แล้วให้ไปเปิดแอปกรุงไทยนะครับ แล้วให้ไปเมนูเติมเงินนะครับ แล้วเลือกเติมเงินพร้อมเพย์นะครับ หรือ e-wallet แล้วก็นำ ไอ ดี ที่เราคัดลอกตรงนี้นะครับ ไปวางนะครับ ในช่องที่เขาให้เติมรหัสนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ปิดแอปนี้ไปแล้วก็ไปที่กรุงไทยนะครับ แล้วก็ไปที่ เติมเงินนะครับ กดเติมเงิน นะครับ สักครู่นะครับใส่รหัส ผมขอกดรหัสแป๊บนึงนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ ให้ไปเลือกนะครับ ที่ อ่าสักครู่ขอกลับไปดูวิธีอีกรอบหนึ่ง ให้ไปที่เมนูเติมเงินจากนั้นเลือกเติมเงินพร้อมเพย์หรือ e-wallet นะครับ นะครับเติมเงินแล้วให้เลือกไปที่ อันนี้มันจะมีฝั่งรายการโปรดเราไม่เอานี่ ให้มาตรงนี้นะครับ เติมเงินนี่ครับ G-wallet นะครับอยู่บนสุดเลยกดหนึ่งครั้งนะครับ เขาก็จะให้ใส่ G-wallet สิบห้า หลักนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมยังไม่ได้กดคัดลอกกลับไปใหม่ กดคัดลอกหนึ่งครั้งตรงนี้นะครับเขาจะบอกว่าคัดลอกสำเร็จนะครับ แล้วก็กลับไปที่แอปกรุงไทยที่เขาให้ใส่ G-wallet สิบห้า หลักนี้นะครับแล้วก็คลิก วางนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็ให้ใส่จำนวนเงินสมมติผมจะเติมเงินเข้าไป เท่าไหร่ก็ได้นะครับเวลาใช้สิทธิ์เขาไม่ได้บอกว่าจะต้องเติมเงินเป็นวงเงินเท่าไหร่ไม่ได้บังคับนะครับสมมติว่าห้าสิบบาท กดถัดไป นะครับ เขาก็จะให้ยืนยันว่าเราจะเติมจะโอนเงินจากเราจากแบงก์เรานะครับแบงก์กรุงไทยไปที่ G-wallet นี้ใช่ไหมนะครับจำนวนเงินห้าสิบบาทกดยืนยัน นะครับ ก็สำเร็จแล้วเราก็กลับไปดูนะครับ กดถอยออกไป สักครู่นะครับ เวลาที่เราอยากจะเหมือน refresh นะครับอัปเดตแล้วก็ ใช้มือปัดลงหนึ่งครั้งเมื่อสักครู่นี้ผมมีเงินเดิมก็คือมีห้า หกสิบกว่าบาทนะครับ เมื่อกี้กดเติมเงินห้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับนี่ก็คือวิธีการเติมเงินเข้า G-wallet นะครับ ทีนี้ วันที่เราจะใช้สิทธิ์นะครับวันที่เราจะใช้สิทธิ์นะครับ เราก็ไปจับจ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับซึ่ง สมมุติว่าตกลงราคานะครับกับร้านค้าเรียบร้อยเรามียอดต้องชำระนะครับเราก็เปิดเมนูนี้มานะครับแล้วร้านค้าเขาก็จะใช้แอปถุงเงินนะครับสร้าง คิว อาร์ Code จากแอปถุงเงินนะครับแล้วก็ระบุราคาสินค้าในแอปถุงเงินของเขาเขาก็จะยื่น คิว อาร์ Code มาให้เรา เราก็กดตรงนี้ครับสแกนจ่าย นะครับแล้วก็เอานี้ไปสแกนกับ คิว อาร์ Code ของร้านค้าเท่านั้นเองนะครับ เมื่อสแกนเสร็จนะครับ เงินก็จะออกจากเราไปหาร้านค้า แต่อย่าลืมว่าโครงการคนละครึ่งนั้น สมมุติว่าซื้อของ หนึ่งร้อย เราสแกน หนึ่งร้อย ก็จริงนะครับ ร้านค้าก็จะสร้าง คิว อาร์ Code จากแอปถุงเงินเนี่ยเป็น หนึ่งร้อย เราก็สแกนที่ หนึ่งร้อย แต่เงินจะถูกหักแค่ครึ่งเดียวก็คือ ห้าสิบ บาท มันก็จะคิดตรงคนละครึ่งตรงขั้นตอนนั้นนั่นเองนะครับ เมื่อมีการสแกนปุ๊บ มันก็จะให้เรายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนั้นก็เดี๋ยวเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับ วิธีการเติมเงินนะครับ ขั้นตอน อ วิธีผ่านแอปก็จะเป็นดังนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเรา อยากจะเติมเงินด้วยช่องทางอื่นก็จะมี คิว อาร์ พร้อมเพย์นะครับ ถ้ากดเข้าไป นะครับ อันนี้ง่ายหน่อยนะครับ ก็คือถ้าเรามีมือถืออีกเครื่องหนึ่งซึ่งมีแอปธนาคารอยู่นะครับ ธนาคารอะไรก็ได้นะครับ ก็เอามาสแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลย เสมือนหนึ่งว่านี่คือ คิว อาร์ Code รับเงินนะครับ แล้วมือถืออีกเครื่องหนึ่งเสมือนเป็น มือถือ ที่จะจ่ายเงินจากแอปธนาคารเข้ามาที่เครื่องนี้แอปนี้นะครับ ก็สแกนได้เลยนะครับ สแกนนะครับ แล้วก็ระบุจำนวนเงิน เงินก็จะเข้าเลยนะครับ อันนี้จะง่ายหน่อยเพราะใช้สแกนเอาเลย ไม่ต้องไปใช้วิธี Copy Code เหมือนเหมือนวิธีที่ที่หนึ่งนะครับ หรือทางเลือกสุดท้าย ตู้ เอ ที เอ็ม เขาก็จะมีวิธีการบอกว่าให้เราไปที่ตู้กรุงไทยแล้วใช้เลขนี้นะครับ เป็นรหัสอ้างอิงในการกดตู้ เอ ที เอ็ม นะครับเขาก็มีวิธี ขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ก็อ่านได้เลยครับ ให้ ไปที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ เลือกเติมเงิน เลือกเติมเงินพร้อมเพย์ เลือกบัญชีนะครับ ซึ่งอันนี้คือเราจะต้องใส่บัตร เอ ที เอ็ม เราไปก่อน แล้วก็เลือกตามนี้นะครับ เติมเงินพร้อมเพย์ เลือกบัญชีของเราออมทรัพย์ใช่ไหมครับ แล้วก็ระบุนี่แหละครับ Gwallet ไอ ดี สิบห้า หลักก็คือตรงนี้ นะครับ กดตกลงนะครับ เท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง เขาจะมีวิธีการอธิบายก็คือตู้บางทีมีตู้สองรุ่นคืออันนี้ตู้รุ่นใหม่กับตู้รุ่นเก่า ขั้นตอนก็จะไม่ค่อยไม่เหมือนกันนะครับ ต่างกันเล็กน้อย เราก็เอาไปดูขั้นตอนได้นะครับ เขาก็จะเขียนละเอียดว่าแต่ละขั้นตอนต้องเลือกอะไรในตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ก็จะสามารถจะเอาบัตร เอ ที เอ็ม เรานะครับ ไปเสียบที่ตู้แล้วก็ โอนเงินจาก บัตร เอ ที เอ็ม เราเข้ามาที่แอปนี้ได้เช่นเดียวกัน เมื่อ ดำเนินการเรียบร้อยก็กลับมาเช็คดูตรงนี้นะครับ หน้าจอ ว่าเงินในแอปเป๋าตังเรานะครับ เพิ่มขึ้นหรือยังก็คือยอดตรงนี้นะครับ ยอดตรงนี้นะครับ ก็สรุปก็คือเติมเงินนะครับ กดตรงนี้สีเขียวข้างบน เวลาจะจ่ายกดสแกนจ่ายข้างล่างนะครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม นี้ก็คือวันแรกนะครับ ยี่สิบสาม ตุลา ครับ กดเติมเงินนะครับ สาม ช่องทางอย่างที่บอกไป ไม่ว่าเป็นธนาคารอะไร ก็จะมี สาม ทางเลือกเหมือนกันนะครับ ผมเมื่อกี้ยกตัวอย่างกรุงไทย สมมติเป็นไทยพาณิชย์ก็มี สาม ตัวเลือกเหมือนกันนะครับ กสิกรก็ สาม ตัวเลือกเหมือนกัน สรุปมี สาม ตัวเลือกในทุกธนาคารนะครับ วิธีการขั้นตอนก็คล้ายๆกัน ก็ลองกดเข้ามาดูได้นะครับ ก็ขอจบการ สอนวิธีการเติมเงินเข้า G-wallet นะครับ เข้าแอปเป๋าตังนะครับ ที่ชื่อว่า G-wallet นะครับ เมนูชื่อว่า G-wallet นะครับ เพื่อจะใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็กดแชร์ให้ทุกท่านได้ทราบข้อมูลนี้ โดยทั่วกันนะครับ แล้วกดติดตามช่อง YouTube YANAKON Channel ไว้ เพื่อที่เราจะได้มาพบกัน แล้วก็อัปเดตโครงการสำคัญนะครับ ของมาตรการภาครัฐกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ